ช่อง Insert นี่ก็คือมันเป็นช่องไว้สำหรับต่อร่วมอุปกรณ์นะครับ ภายนอกมันจะเป็นช่วงรอยต่อนะระหว่างตัว input ตรง XLR ตรงนี้นะครับ แล้วก็ภาคตรงนี้นะครับ คือ Insert นี่มันจะเป็นช่องที่มา ดักเอาสัญญาณนะครับ ในกรณีที่เราไปใช้งานนะครับ ในการเล่นดนตรีสดนะอย่างเช่นพวกกลองชุดอย่างนี้นะครับ มันก็ต้องมีอุปกรณ์นะครับ มาต่อร่วมด้วยในกรณีที่ไม่ให้เสียงกลองอ่ะมันกวนกัน หยิบยกเลยก็คือคอมเพรสเซอร์นะครับ ส่วนมากเลยช่องนี้ผมจะเห็นเยอะที่สุดนะครับ ถ้าใช้ mix อนาล็อกในการไป mix เสียงนะครับ กับเวทีใหญ่ๆ จะใช้กับคอมเพรสเซอร์ นะครับ การต่อใช้งานนะครับ ต่อยังไง เราต้องมีสาย insert สาย insert มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวที่เสียบเข้าไปมันก็จะเป็นหัวสเตอร์แบบนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็น 2 หัวแบบนี้นะครับ 2 หัวตรงนี้นะครับสำคัญมากนะครับ มันจะเป็น in out นะตรงนี้นะครับ เราเสียบ insert ตรงนี้ลงไปเลยนะครับ โป๊ะลงมาอย่างนี้นะครับ ปลายนี้คือ input ของอุปกรณ์ที่เราจะไปต่อร่วม ส่วนอีกปลายหนึ่งก็เป็นไปต่อ out นะครับ ของอุปกรณ์ที่ต่อร่วมก็คือคอมเพรสเซอร์ ผมจะหยิบยกคอมเพรสเซอร์ของ ALTO ก็แล้วกัน วันนี้ก็ทำของ ALTO เลยนะครับ แล้วก็เสียบ input นะครับ ของอุปกรณ์ อันนี้เป็น out นะครับ out เราก็เสียบ output ของตัวคอมเพรสเซอร์ก็จะประมาณนี้ มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ test ดูว่ามันมาไหมต่อถูกไหมนะครับ เช็คเช็คเห็นนะครับ ถ้าเราต่อถูกนะครับคอมเพรสเซอร์มันก็จะขึ้นสัญญาณอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมสลับสายล่ะต่อไม่ถูกจะเป็นยังไงนะครับไม่มีผลอะไรนะครับตรงนี้ เช็คเช็คเห็นไหมครับ ก็คือเราต่อไม่ถูกมันก็แค่ไม่ดังนะครับ ตรงนี้โอเคนะครับ คราวนี้เราก็สลับหาได้ในกรณีที่เราไม่มีมิเตอร์นะ ถ้าเรามีมิเตอร์เราก็วัดแล้วก็ mark ไว้เลยนะครับ อันนี้เป็น in เป็น out ตรงนี้ mix อนาล็อกนะ มันใส่พวก gate พวกคอมเพรสเซอร์ไม่ได้ ในกรณีที่เราไปใช้กับกลองชุดนะครับ เราก็ต้องมีคอมเพรสเซอร์มาช่วยนะครับ ช่วยตัด ไมค์อย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับ ใช้กับไมค์อย่างนี้นะครับ ตรงว่ามา insert ไมค์อย่างนี้ กดระดับเสียงนะครับ เป็นประตูเปิดปิดเสียงนะครับ ในกรณีที่เราพูดได้เลยนะครับ ก็ช่วย save นะครับในเรื่องของระบบเสียงของเราได้นะครับ ตรงนี้ช่วยได้นะครับ อันนี้ก็คือต่อถูกต้องนะครับ ต่อถูกต้องก็เป็นอย่างนี้นะครับ เราก็มาปรับแต่งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือให้เสียงอ่ะมันผ่านมาที่คอมก่อน ให้คอมเป็นตัวกำหนดนะครับ ว่าจะให้สัญญาณเสียงไปเท่าไหร่ แล้วก็กดไว้เท่าไหร่นะครับ เราค่อยมาปรับอยู่ที่ สไลด์ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือการใช้งานตรง Insert นะ ส่วนตัว ALTO ตัวนี้เนี่ยมันก็มีคอมอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ถ้าเราในกรณีที่เราอยากเพิ่มเติมเราก็เพิ่มเติมตรงนี้ ตัวนี้มีเฉพาะคอมนะครับ ก็คือกดนะครับ มันไม่มี gate นะครับ ในกรณีที่เราไปใช้กับเครื่องดนตรีนะครับ มันก็จะอาจจะใช้หลายตัวนะครับ ถ้าเราใช้กองชุดหลายชิ้นนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็คือวิธีการต่อใช้งาน Insert ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าเราอยากไป Insert อะไรก็ ค่อยไป modify กันอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแนวทางนะครับ ให้กับ มือใหม่นะครับ ที่กำลังหัดเล่นแล้วก็ไม่รู้ว่า Insert ตรงนี้มันทำหน้าที่อะไรนะครับ อันนี้ก็ผมนะครับก็ทำเป็นคลิปแนวทางให้นะครับเผื่อเอาไปต่อยอดในการใช้งานของเราได้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ